วิธีค้นหาตัวตนสำหรับคนอายุ 40 หลายๆคนนะคะติดกับดักเรื่องอายุ คิดว่าถ้าอายุ 40 แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ พี่หญิงอยากจะบอกเลยนะคะว่าคุณคิดผิดถนัดเลยค่ะ พี่หญิงเองนะคะเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ยตอนอายุ 43 ปี สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรรู้ไหมคะเราจะทำยังไงเราถึงจะหาภาคต่อไปของชีวิตเราเจอ คนอายุ 40 หรือ 50 เนี่ย พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะอยู่ในโลกนี้ ได้ถึง 80 ปี 90 ปีหรือ 100 ปี เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะปัจจุบันนี้ค่ะ การแพทย์เนี่ยมันก้าวหน้ามากๆ ยารักษาโรคก็ก้าวหน้ามากๆ อาหารอะไรหลายๆอย่างทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพของเราได้ดีเพิ่มมากขึ้น หลายๆคนค่ะไม่เข้าใจว่าเราเนี่ยจะสามารถหา ภาคต่อไปหรือช่วงต่อไปของชีวิตเรายังไง ทุกๆคนนะคะที่สำเร็จที่เรารู้จักเขาก็มีภาคใหม่ในชีวิตของเขาทั้งหมด ยกตัวอย่างคนที่ใกล้ตัวของทุกคนเลยนั่นก็คือตัวพี่หญิงเองก็ทำแบบนี้ เมื่อก่อนตอนที่พี่หญิงเรียนจบใหม่ๆอายุ 21 ปี พี่หญิงก็เป็นลูกจ้างกับบริษัทเป็นมา 15 ปี พอถึงช่วงจังหวะภาคแรกของเราจบปุ๊บเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค เราก็ลาออกจากการเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวนี่คือภาคที่2เราใช้เงินลงทุนเยอะในการทำช่วงแรกๆก็ได้กำไรมากพอสมควรแต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งค่ะ คู่แข่งมันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นคนทำมากขึ้นยอดขายก็น้อยลงและพอเราทำเยอะขึ้นยอดขายน้อยลงพี่หญิงก็หาภาคใหม่ของตัวเองด้วยการเนี่ยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจออนไลน์พอมาทำออนไลน์ช่วงแรกๆก็จะรู้สึกว่ามันยากแต่พอเรียนรู้ไปลงมือทำไปเรียนรู้ไปลงมือทำไปมันก็เริ่มมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำตรงนี้ วันนี้นะคะพี่หญิงจะมาให้เคล็ดลับค่ะว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์พี่หญิงมี3เคล็ดลับที่จะมาบอกกับทุกคนค่ะและที่สำคัญคือคุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยข้อ1คือเวลาคุณจะเริ่มต้นทำอะไรคุณต้องทำในสิ่งที่คุณชอบก่อน หลายๆคนถามว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันคืออะไร คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องชอบตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ค่ะ แต่ขอให้คุณเนี่ยได้ลองทำมันก่อน อย่าเพิ่งไปต่อต้านมันอย่าเพิ่งไปคิดลบกับมันว่าจะอย่างนั้นว่าจะอย่างนี้คุณจะทำได้หรือไม่ได้ยังไม่มีใครตอบได้เลยว่าคุณจะทำได้หรือไม่จนกว่าคุณจะได้ลงมือทำมันจริงๆและเรียนรู้เพื่อต่อยอดไปเรื่อยๆจนชำนาญเหมือนพี่หญิงค่ะตอนแรกเปิดเพจสอนการพูดก็ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า แต่พอทำไปสักพักหนึ่งก็พัฒนาตัวเองจนชำนาญตอนนี้นะคะเปิดคอร์สสอนการพูดหน้ากล้องก็ได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆจากกลุ่มแม่ค้าออนไลน์และคนที่ต้องการสร้างตัวตนเป็นครูเป็นโค้ชนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจค่ะว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือให้เราทุกคนลองทำมันก่อนและข้อที่2ค่ะ คุณต้องชำนาญ คนนะคะจะซื้อสินค้าเนี่ยจากคนที่ชำนาญ มากกว่าซื้อสินค้าจากพ่อค้าหรือแม่ค้า เพราะคนที่เขามองว่าเป็นผู้ชำนาญเนี่ยลูกค้าจะมีความรู้สึกมั่นใจ ว่าเราเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ เราจะสามารถให้คำแนะนำเขาได้ และข้อที่ 3 ค่ะ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ตลาดต้องให้คุณค่าในสิ่งที่คุณทำยุคนี้นะคะ ตลาดให้คุณค่าเรื่องอะไร ตลาดให้คุณค่าเรื่องของความรู้ คนส่วนใหญ่ค่ะ เข้ามาเสพความรู้ทางโซเชียลมีเดียแทนการดูทีวี คุณสามารถนำความรู้ที่คุณมีค่ะ ออกมาเป็นสินค้าในตลาดออนไลน์ได้ไม่ยาก ดังนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่ฟังพี่หญิงอยู่มาถึงตอนนี้นะคะ แล้วสนใจอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ พี่หญิงมีคอร์สขายดีคอร์สหนึ่งมาแนะนำค่ะ ชื่อคอร์สว่า Personal Marketing แจ้งเกิดง่ายๆบนโลกออนไลน์ใน 7 วัน ราคาคอร์สนี้นะคะอยู่ที่ 9,900 บาท ราคาโปรสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วแชร์เป็นสาธารณะ พี่หญิงลดให้ทันทีเลยค่ะ เหลือเพียง 6,900 บาทเท่านั้นสำหรับ 10 คนแรกนะคะ และหลังจากนั้นราคาจะปรับขึ้นไปที่ 8,900 บาททันทีนะคะ ถ้าใครพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทักเข้ามาหาพี่หญิงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ